การไปถึงหลัก แก่นแก่นแห่งการเตาฮีดได้นั้นบิฮิดายะติลลาห์ ด้วยการฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงเท่านั้น อ่า อาลามากาละตะอาลาโดยดำเนินตามสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า ยะฮดิลลาฮุลินูริฮิมันยะชา อัลลอฮ์บอกว่ายะฮดิลลาฮู อัลลอฮ์นั้นจะทรงยะฮดีจะทรงฮิดายะห์ จะทรงชี้ทาง ลินูริฮิให้แก่ดวงรัศมีของพระองค์ ชี้ทางแก่ใครไม่ยะชาอูผู้ที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ ไม่ยะชาอูยะชาอุลลอฮุ ลาบิคอลกิลอิบาดีไม่ได้มาด้วยกับบิคอลกิลอิบาด ด้วยกับการสร้างของบรรดาปวงบ่าว หมายถึงว่าการไปสู่การเตาฮีดอย่างสมบูรณ์ได้นั้น ต้องอัลลอฮ์ชี้ทางไม่ใช่บิคอลกิลอิบาดไม่ใช่ด้วยการสร้างสรรค์ของบรรดาบ่าวของพระองค์ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไม่ใช่ด้วยการพยายามของเราเอาง่ายๆอ่า แต่ด้วยการเตาฟีกที่มาจากอัลลอฮ์ตะอาลาลาบิคอลกิลอิบาด ไม่ใช่มาจากการสร้างของบรรดาปวงบ่าว นะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเราผู้เป็นบ่าวเนี่ยสร้างการเตาฮีดนี้ขึ้นมาทำให้ตัวเราบรรลุด้วยตัวของเราเองไม่ใช่ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นฮิดายะห์ที่มาจากอัลลอฮ์ กะมาซะอามัตอัลมุอ์ตะซิละตู เสมือนกับที่กลุ่มมุอ์ตะซิละห์นั้นได้กล่าวอ้างเช่นนั้นคือมุอ์ตะซิละห์เนี่ยบอกว่า เราจะถึงไม่ถึงมันอยู่ที่เรา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มุอ์ตะซิละห์เนี่ยในแนวทางหนึ่งนี้มีความคล้ายคลึงกับความเชื่อของคนในศาสนาพุทธนะก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนตนพยายามตามเหตุปัจจัยก็จะได้ผลไปตามนั้นเรื่องการเตาฮีดเรื่องการอามันอิบาดะห์อยู่ที่การพยายามของเรา แต่ในหลักความเชื่ออะห์ลิสซุนนะห์นั้นอยู่ที่การนำพาของอัลลอฮ์ อืม พอมันอยู่ที่การนำพาของอัลลอฮ์ปุ๊บเราล่ะเราไม่ต้องพยายามหรือ นะไม่ใช่ คือเราต้องแยกระหว่างหลักความเชื่อกับหลักปฏิบัติมันคนละทางกัน หลักความเชื่อที่อยู่ภายในกับหลักปฏิบัติซอฮิรภายนอกมันคนละอย่างกัน ความเชื่อนั้นผูกไว้กับอัลลอฮ์แต่การปฏิบัตินั้นเราก็ดำเนินไปตามเหตุและปัจจัย เข้าใจไหม เหมือนริสกีใครกำหนด อัลลอฮ์กำหนด ยึดมั่นว่าริสกีนั้นถูกประกันโดยอัลลอฮ์แล้ว วะมามินดาบะตินฟิลอัรฎิอิลลาอะลัลลอฮิริซกุฮา อ่า อัลลอฮ์ประกันหมดแล้วริสกี กำหนดไว้หมดแล้วริสกีนี่คือภายใน แต่ในเรื่องของเหตุปัจจัยภายนอกเราก็ต้องอุตสาหะพยายามและดิ้นรน เหมือนคนจะอาเลมไม่อาเลมอัลลอฮ์กำหนดแล้ว นั่นคือเรื่องเอียติกอด แต่ ตามเหตุภายนอกเราก็ต้องดำเนินตามเหตุและปัจจัยอยากรู้ก็ต้องเรียนอยากจำก็ต้องท่องอยากที่จะได้รับอะไรความรู้เราก็ต้องพยายาม มันก็ต้องเดินตามเหตุและปัจจัยไม่ใช่ หวังลมๆแล้งๆว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นผู้รู้ในขณะที่วันนี้ฉันยังอยู่บนที่นอนของฉันอยู่เลย คนโง่โง่แบบบรมด้วยนะบรมมาโง่ นะ เป็นแบบนี้แต่มุอ์ตะซิละห์เนี่ยไม่เลยทั้งภายนอกและภายในของเขาคือคืออัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดสิ่งใด เราอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้กำหนดสิ่งใด ดังนั้น ถ้าเราจำได้เคยชี้นำพวกเราว่าสำหรับคนที่หัวใจอ่อนแอนะ รู้สึกว่ามันไม่มีหนทางเลยให้กับชีวิตของเรา นะหัวใจอ่อนแอในเรื่องอามานในเรื่องการเรียนในเรื่องอะไรก็ตาม วิธีการหนึ่งที่เคยบอกพวกเราก็คือ ดุอากับอัลลอฮ์ตะวัจญุกับอัลลอฮ์แล้วบอกกับพระองค์ ว่าอย่าอัลลอฮ์ฉันอ่อนแอเนี่ย ฉันรู้สึกไม่มีทางไป ฉันมันโง่ฉันมันคิดไม่ได้ฉันมันอ่อนแอ อย่าอัลลอฮ์พาฉันไปไปในหนทางของพระองค์ด้วย แต่แม้เราอ่อนแอเรื่องอะไรก็ตามเราขอต่ออัลลอฮ์ คือการที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีพลังขับเคลื่อนชีวิตน่ะ มันเป็นอาลามัตว่าอัลลอฮ์กำลังถอดถอนอะไรบางอย่างออกจากชีวิตเราเนื่องจากพฤติกรรมของเรา คนคนหนึ่งที่มีความขยันในเรื่องของเรียนหรืออิบาดะห์เนี่ย แสดงว่าอัลลอฮ์กำลังหยิบหยิบยื่นพลังการเตาฟิกให้กับเขา เพราะอัลลอฮ์หยิบยื่นเนี่ยเขาจึงไม่ควรใช้พฤติกรรมนี้ตะกบฏยกตนข่มท่าน เพราะนี่คือพลังที่อัลลอฮ์ให้เขาควรสำนึกในบุญคุณขอบคุณอัลลอฮ์ และคนที่รู้สึกว่าเบื่อไปหมดเรียนก็ขี้เกียจอิบาดะห์ก็เบื่อหน่ายคนนี้จะต้องอิสติฆฟาร์ให้เยอะเพราะอัลลอฮ์กำลังดึงนูรของพระองค์ออกจากหัวใจของเขามันเหมือน แบตเตอรี่ที่กำลังจะหมด ฉะนั้นใครล่ะเป็นผู้ชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้คืออัลลอฮ์แบตเตอรี่ตัวนี้คือการเตาฟีกเพราะเหตุนี้ตะวัจจุกับอัลลอฮ์ ตะวัจจุอยู่กับอามานและบอกกับอัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์ดึงฉันขึ้นมาหน่อยอย่าอัลลอฮ์ชาร์จแบตเตอรี่ให้ฉันหน่อย อ่า ดูอาไปตะวัจจุไปแล้ววันหนึ่งมันจะดีขึ้น เขาเรียกว่าการกลับไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือบอกกับอัลลอฮ์อ่า ส่วนปลายเหตุภายนอกเราก็รักษาอามัน แต่ถ้าต้นเหตุเราก็ไม่ไปเชื่อมปลายเหตุเราก็ยังคงติดงมเงมอยู่กับโทรศัพท์ นั่งวกวนอยู่กับการนั่งดูนั่นฟังนี่ที่มันไร้สาระ มึงก็รอคอยชีวิตที่จะพบกับความหายนะได้เลยไม่ต้องหวังอะไร ไม่ต้องเครียดด้วย ไม่ต้องมาไม่ต้องมาซีเรียสด้วยเพราะเรากำลังทำตัวของเราเองอ่า นั่นแหละเชื่อมโยงกับอัลลอฮ์ แก้ที่ต้นเหตุ แล้วมาแก้ปรับที่ปลายเหตุคืออามันอิบาดะห์เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมซะเปลี่ยนพื้นที่ซะนะเปลี่ยนอะไรบางอย่างภายนอกแก้ทั้งต้นและปลายเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น นะ <coughs> นี่แหละบีตอนี่คือหลักความเชื่อของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ อืม